สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 27 กันยายน 2023 นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index 44 จากวันนี้ 46 คลิปนี้จะพูดถึง 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกจะพูดถึงธนาคาร JP Morgan Chase ในประเทศอังกฤษ ตอนนี้เตรียมที่จะ ยุติการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Cryptocurrency เรื่องที่ 2 พูดถึงประธานแกรี่กับการถูกบีบจากสภาคองเกรสนะครับ เรื่องแรกก่อนนะครับ 2 วันก่อนเราพูดถึง Crypto Exchange ในประเทศอังกฤษนะ Exchange Bybit และหลายต่อหลาย Exchange ตอนนี้อยู่ไม่ได้นะอยู่ไม่ได้เพราะอะไร FCA Financial Conduct Authority หรือกลตของอังกฤษเนี่ยนับวันกฎระเบียบยิ่งแบบเข้มงวดมากขึ้นนะครับหลายต่อหลาย Exchange เตรียมถอนตัวออก แต่ล่าสุดประเทศอังกฤษนะครับธนาคารยักษ์ใหญ่ JP Morgan Chase ออกมาประกาศถึงการยุติการทำธุรกรรมทุกอย่างของลูกค้า ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Cryptocurrency นะออกมาอีเมลให้ลูกค้านะครับ เขาพูดประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าเนื่องด้วยที่ผ่านมาเนี่ยการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Cryptocurrency ประสบปัญหาหลายรูปแบบทั้งมิจฉาชีพทั้ง scam ต่างๆเนี่ย ธนาคารของเราจึงขอปฏิเสธการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Crypto Assets ผ่านระบบ online banking และผ่านบัตรเดบิตของธนาคาร รวมถึงทุกๆธุรกรรม ที่ระบบของเราเนี่ย เชื่อว่ามีส่วนเชื่อมโยงกับ Cryptocurrency นะครับ และเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าทางธนาคารจึงขอสงวนสิทธิ์ในการปฏิเสธการทำทุกๆธุรกรรมนั้นๆมีผล 16 ตุลาคม 2023 จึงเรียนมาเพื่อทราบ JP Morgan Chase นะครับ เพื่อนๆนึกภาพการยุติธุรกรรมแบบนี้เนี่ยแน่นอน มีทั้งผลดีและผลไม่ดีนะครับผลดีก็คือชาวบ้านที่เป็นตาสีตาสาที่แบบไม่รู้เรื่องเนี่ยอาจจะโดนหลอกได้นะครับตรงนั้นเนี่ยถือเป็นเรื่องดีนะครับแต่คนส่วนใหญ่ทั่วไปผมว่าคนแบบ 90% เนี่ย นึกภาพว่า คุณทำงานนะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เก็บเงินเพื่อที่จะ ลงทุนกับสิ่งที่คุณเลือกลงทุนกับสิ่งที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับคุณ นะครับแต่เนี่ย คุณเอาเงินฝากไว้ธนาคารถึงเวลาคุณบอกผมจะไปลงทุนคริปโตนะธนาคารบอกไม่ได้ ห้ามถอนห้ามทำธุรกรรมและทุกธุรกรรมที่เราสงสัยว่าน่าจะเกี่ยวข้องคริปโตเราก็ปฏิเสธธุรกรรมนั้นคือ reject หมด ไม่อนุมัตินะครับทุกครั้งที่รูดไม่ผ่าน นะครับ ก็ เด็กรุ่นใหม่ที่เรียนประถมมัธยมเนี่ย นะคิดว่าเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นหรือเปล่ากับระบบ centralized กับระบบธนาคาร นะครับ และเนี่ย ถ้าเป็นสมมุติถ้าเป็นผมเนี่ยนะสมมุติผมฝากเงินไว้กับแม่ผมทุกเดือน นะเดือนละ 5,000 เดือนละ 10,000 ถึงเวลาผมบอกแม่ขอถอนสัก 5,000 จะไปลงทุนคริปโต และแม่ไม่ให้เนี่ยผมนึกภาพออกนี่แม่เรานะครับแต่นี่ไม่ใช่คุณแม่เรานี่เป็นธนาคารเนี่ย นะครับแล้วเราทำ OT เราไปทำงานตื่นเช้าทุกวันลำบากลำบน แต่ไม่ให้เอาเงินตัวเองออกมาไปลงทุน นะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายมากนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีริชี ซูนัก ก่อนที่ท่านจะเข้ามาดำรงตำแหน่งช่วงที่เลือกตั้งเนี่ยท่านพูดว่าอะไร ผมต้องการให้ประเทศอังกฤษเป็นจุดศูนย์กลางของเทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นฮับของ Cryptocurrency นะครับพอท่านเข้ามาปุ๊บกลต.กฎระเบียบเข้มงวดมากขึ้นธนาคารแบนแบนแบนนะครับ ก็คิดยังไงเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึง ประธาน Gary Gensler กับ Bitcoin Spot ETF นะครับเมื่อเช้าเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอก แกรี่โดนกดดันให้เปิดทาง ETF แล้วครับคุณบอล แต่เหมือนแกยังจะดึงเวลาออกไปอีก นะครับก็แน่นอน ล่าสุดประธานแกรี่ถูกบีบจาก สมาชิกสภาคองเกรสทั้งฝั่งเดโมแครตและฝั่งริพับลิกันนะครับเขาเรียก bipartisan นะมี2ท่านจาก Democrats และ2ท่านจาก Republican เขียนจดหมายถึง SEC นะครับโดยจดหมายเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้นะครับเขาบอกว่า เราร้องขอให้ SEC ยุติการเลือกปฏิบัติเกี่ยวกับ Bitcoin Spot ETF จุดยืนของ SEC ไม่ชัดเจนไม่มีบรรทัดฐาน และถึงแม้ศาลจะออกคำสั่งให้ SEC เนี่ย พิจารณา Bitcoin Spot ETF ของ Grayscale อีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่า SEC ยังเลือกที่จะปฏิบัติ ทั้งที่ Bitcoin Spot ETF สามารถนำมาถึงความโปร่งใส และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ความปลอดภัยต่อนักลงทุนมากยิ่งขึ้น นะครับสภาคองเกรสมีหน้าที่สอดส่องดูแลว่า SEC ปฏิบัติตามกฎระเบียบทำนองคองธรรม จึงเรียนมาเพื่อทราบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็จดหมายฉบับนี้เป็นการเรียกน้ำย่อยนะเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะ เชิญตัวประธานแกรี่มา กระแทกหน้าก็ว่าได้นะครับเพราะอะไร 3 ทุ่มเวลาไทยคืนนี้โดยประมาณนะครับจะมี การประชุม hearing ระหว่าง House Financial Service Committee กับท่านประธานแกรี่สุดที่รักของเรานะครับ ซึ่งถ้าใครจำได้ช่วงสงกรานต์ประธานแกรี่กลับบ้านแทบไม่ถูกมือสั่นเลยนะครับ
Is Ether a commodity or a security?
And again, it depends on the facts and the law, and if there's a group of individuals in the middle.
I'm asking you about the facts and the law sitting in your seat and the judgment you are making.
ก็คืนนี้จะเป็นยังไงคืนนี้จะออกมา เลี่ยงคำถามไหม จะออกมาตอบไม่ตรงคำถามไหม นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ และคืนนี้ผมจะดูแล้วดูอีก และมาสรุปให้เพื่อนๆฟัง ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ประมาณนี้ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม